สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องเกาะลอยหมู่บ้านประหลาดที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มาจากคำบอกเล่าของชายชราอายุเจ็ดสิบปี ชื่อคุณตาเย็น เล่าให้พระเณรที่วัดวิสุทธิยาราม หรือวัดศาลาบางปูอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ฟังเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งตอนนั้นผมได้อายุได้สิบเจ็ดปี บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้ และตอนนี้เป็นตอนที่เก้า ซึ่งขอให้ชื่อตอนว่าบารมีพระอริยสงฆ์ กำนันเทิมกดบุหรี่มวนใบตองที่เพิ่งสูบได้ครึ่งมวน ขยี้ลงกับที่เขี่ยบุหรี่บนโต๊ะ ข้างตัว พอดับก็โยนต่อลงกระถางทองเหลือง ก้มหยิบห่อมวนบุหรี่ที่ทำมาขายสำเร็จรูปเป็นมวนมวน ยัดลงในกระเป๋าเสื้อคอแบะ ลุกขึ้นขยับชายจะลงตามหมากรุก เหน็บชายให้มั่นคง หยิบหมวกกะโหลมาครอบลงบนศีรษะ เอื้อมหยิบไม้เท้าที่ทำด้วยแก่นไม้แก้วขัดมันแวววับ หัวไม้เท้าเลื่อมโลหะสีทอง เดินออกมาที่ระเบียง เมื่อชายร่างใหญ่ใบหน้าอมจมูกโตไว้หนวดหนาเหนือริมฝีปาก ไม่สวมแว่นปรากฏกายขึ้น ระหว่างระเบียงกับประตูด้านใน ชายร่างผอมที่ชื่อผู้ใหญ่เริ่มก็ลุกขึ้นจากม้านั่งริมระเบียง เพื่อแสดงการคารวะเจ้านาย ส่วนชายอายุห้าสิบเศษที่ชื่อลุงแย้มกลับทรุดลงนั่งกับพื้น พร้อมยกมือไหว้เจ้าของบ้าน กำนันเทิมผมบางกลางศีรษะโล้นจึงต้องสวมหมวกเวลามีแขก ทรุดนั่งบนม้านั่งบนระเบียงบ้านเอ่ยว่า อ้าลุงแย้มเหรอ นั่งข้างบนนี้ก็ได้ มีอะไรจะมาแจ้งความเหรอ คำว่านั่งข้างบนนี้ก็ได้ ไม่ได้หมายความว่านั่งข้างบนสิ อย่านั่งข้างล่าง ดังนั้นลุงแย้มจึงเลือกนั่งที่เดิม คือนั่งกับพื้น เพราะแกสำนึกเสมอว่า ไม่ควรตีตนเท่ากำนันซึ่งเป็นเสมือนเจ้าชีวิตของคนตำบลนี้ลุงแย้มไปแจ้งความว่า ลูกชายแกหายครับพ่อกำนัน ผู้ใหญ่เริ่มรายงาน แล้วจะให้ช่วยยังไงล่ะ กำนันเทิมถามนึกยิ้มอยู่ในหน้า ผมบอกแล้วว่าอย่ามากวนพ่อกำนันเลย ลูกชายแกมันเที่ยวเก่งออก วันวันเที่ยวไปทั่วตลอดย่านบ้าน มันจะไปไหนนอกจากไปทะเลทลาย อีกวันสองวันมันก็กลับ ผู้ใหญ่เริ่มพูดเสียเองอีกแต่มันไม่กล้าแต่มันไม่กลับมาบ้านตั้งสามวันแล้วนะพ่อกำนัน ลุงแย้ม อดทนต่อไปไม่ได้พูดแทรกขึ้น อืมอืม ลูกเขาหายไปทั้งคนน่ะ เขาก็ต้องตามหาอย่าไปว่าเขาเลย กำนันเทิมทำเป็นว่าเห็นด้วย กล่าวพยักหน้ากับผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นลูกน้องก่อนถามแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่เมื่อไร กำนันเทิมควักบุหรี่ใบตองมวนใหม่ ออกมาจุดสูบใหม่ จุดอยู่นานกว่าจะติด พอติดก็ดูดควันขโมง แกดูดเสียสองสามอึด แล้วทำท่ารอฟัง ผมไปแจ้งตั้งแต่วันรุ่งขึ้นที่มันหายไปแล้วครับพ่อกำนัน ลุงแย้มพูดอีก เราเป็นผู้คุมบ้านครองเมืองนะผู้ใหญ่ เมื่อลูกบ้านมีทุกข์มีร้อนมาหาเราเราก็ต้องเรียกช่วย นี่ส่งคนออกไปสืบหาหรือยังอ่ะ กำนันเทิมแกล้งทำเป็นถามผู้ใหญ่บ้านไปอย่างนั้นเอง ความหมายไม่ได้เป็นไปตามนั้น ซึ่งผู้ใหญ่เริ่มก็รู้ดี จึงแกล้งทำหน้าแย่ๆก่อนตอบว่าก็ผมออกไปสืบสืบถามถามหลายแห่งแล้วครับ วันนี้ลุงแย้มแกไปเร่งเร้าผมอีก และรุบเร้าให้ผมพาแกมาหาพ่อกำนัน ผู้ใหญ่เริ่มตอบ เออเออดีแล้ว ลุงแย้มทำถูกแล้วแกมีปัญหาแกก็ต้องมาให้เราช่วย ถ้าแกไม่มาหาเราแกจะไปหาใคร เอาละฉันจะส่งคนไปค้นหาให้ แล้วจะรีบบอกไปที่ผู้ใหญ่เมื่อได้ข่าว เป็นคำตอบที่ลุงแย้มเองก็รู้ดีว่า ตอบให้พ้นพ้นไปที และแกก็ยังรู้ดีว่าเจ้าของบ้านไม่ต้องการให้แกอยู่นาน เพื่อสาวสี ลุงแย้มนั่งอยู่อีกสักครู่จึงพูดว่า งั้นผมขอลา เป็นประโยคที่ไม่มีประโยคใดจะดีกว่านี้ ลุงแย้มรีบลุกออกมาแต่ผู้ใหญ่เริ่มหาได้ออกมาด้วยไม่เมื่อผู้ใหญ่พูดว่า ลุงแย้มกลับไปก่อนนะ ผมมีธุระจะคุยกับพ่อกำนันอีกหลายเรื่อง ระยะทางจากบ้านกำนันเทิมถึงบ้านลุงแย้มประมาณสิบกิโลเมตร ขามาแกได้อาศัยนั่งมาบนหลังม้าของผู้ใหญ่บ้าน แต่ขากลับแกต้องเดิน ถ้าเดินเร็วๆก็จะไม่มืดค่ำ ราวบ่ายถึงกลาง ราวบ่ายก็ถึง ถึงทางสายนี้จะเปลี่ยวแต่เมื่อเป็นเวลากลางวันก็ไม่น่ากลัวอะไร จากบ้านกำนันหรือบ้านบ่อโพถึงตลาดท่าแพระยะทางประมาณแปดกิโลเมตร ถนนเป็นดินถม ถมหินเส้นทางตัดตรง ทั้งสองฟากเป็นกองทหาร เดินราวชั่วโมงเศษๆก็ถึงตลาดท่าแพ แต่จากท่าแพไปถึงบ้านแกระยะทางหกกิโลเมตรนั้น เส้นทางผ่านป่าใหญ่ตลอด ลุงแย้ม ชักมีดเหน็บซึ่งเป็นทั้งมีดหมอลงอาคม ป้องกันภูตผีปีศาจร้าย ป้องกันตัวในยามเจอโจรชั่วร้าย รวมทั้งใช้ตัดฟันลิดกิ่งไม้เถาวัลย์และสิ่งกีดขวางออก มาถือไว้พร้อม จากท่าแพผ่านบ้านท่าม่วง มีบ้านคนอยู่ลึกเข้าไปจากทางเดินสี่ห้าหลัง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากท่าม่วงถึงบ้านบ่อพูด ชื่อมันฟังน่ากลัวสมชื่อ ไม่มีบ้านมีแต่ป่าช้า ศพจากท่าม่วงท่าแพและอื่นๆในรัศมีใกล้เคียงมักจะถูกนำมาขวางมาเผากันที่นี่ จากบ่อพูดสองข้างทางเป็นป่ายางใหญ่ ย่านนี้มีต้นยางนาต้นขนาดใหญ่ กินบริเวณกว้างและยาวไกล ย่านนี้ค่อยดีหน่อยเพราะป่ายาง วงเล็บที่ชาวบ้านมาขุดเจาะโคนแล้วจุดไฟเผาเอาน้ำมันยาง ไปผสมทำชันยาเรือและผสมกับเปลือกไม้เสม็ด ทำเป็นคบใต้จุดไฟ สำหรับใช้สองทาง เวลาเดินตอนกลางคืนและคลุกเปลือกเสม็ดทำเป็นขี้ใต้ไว้สำหรับ ไว้จุดไฟ ก่อไฟด้วยไม้ฟืนเวลาหุงข้าวต้มแกง ไม่รกทึบเหมือนป่าอื่น แถมกลางดงยางริมทางยังมีต้นยางใหญ่และศาลาปู่ทวดอย่างหลักตั้งอยู่ ใครไปมาผ่านก็แวะกราบไหว้ ขอให้ท่านคุ้มครองปกป้องคุ้มภัย ลุงแย้มเข้าไปนั่งลงกราบไหว้ทำให้ขวัญและกำลังใจดีขึ้น เพราะป่าต่อไปที่จะผ่านนี้ จัดว่าน่ากลัว ไทรญี่ปุ่น ป่าบริเวณนั้นเต็มไปด้วยไม้ยืนต้น และมีไทรใหญ่ขึ้นแทรก แผ่รากห้อยย้อยระยะ มองผ่านรากไทรเข้าไปใจไม่ค่อยดี เพราะบางทีก็เห็นเป็นเหมือน มีใครเอาศพมาแขวนไว้ บางทีก็เห็นเป็นปีศาจห้อยหัวแลบลิ้นปิ้นตา บริเวณรอบไทรใหญ่รกทึบ เป็นป่าดงดิบชื้นหนาแน่น ด้วยกอหนามกอเตย ที่นี่แม้แต่ชื่อมันก็ไม่ดี มีคนเล่าว่ามีชาวญี่ปุ่นมาถูกฆ่าตาย ทำให้มีการเรียกชื่อป่าบริเวณนี้ว่าไทรญี่ปุ่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับสงครามญี่ปุ่นเพราะเรียกอย่างนี้มาก่อนสงคราม ลำพังชาวญี่ปุ่นเดินทางมาตายนั้นลุงแย้มรู้ว่าไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่ที่น่ากลัวเพราะว่ากันว่า เวลาเจ้าพ่อกำนันเทิมไม่พอใจใคร ก็มักจะให้ลูกสมุน พาใครต่อใครมาฆ่าทิ้งเสียที่นี่ หรือบางครั้งบางทีโจรถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฆ่า ก็มักจะเอาศพมาแขวนประจานไว้ที่ต้นไทรญี่ปุ่นนี่เหมือนกัน ทำให้เป็นที่คลางแคลงใจว่าใครฆ่ากันแน่ แต่ที่รู้ๆกัน ใครก็ตามหากถูกจับตัวแล้วกำนันเทิมสั่งว่า พาไปที่ไทยญี่ปุ่น ใครคนนั้นหรือญาติพี่น้องที่ได้ยิน จะพากันร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิตเป็นพลวัน ทั้งๆที่ไม่ได้พูดว่าจะพาไปฆ่าก็ตาม เพราะคำว่าพาไปไซญี่ปุ่นนั้น มีความหมายชัดเจนอยู่แล้ว ลุงแย้มนั้นเรียกว่าพ้นวัยจากความกลัวประเภท ตาขวาดวาดเห็นภาพมานานแล้ว สิ่งใดก็ตามแกจะต้องพิจารณาให้เห็นเด่นชัดอย่างถ่องแท้แล้วจึงแก้ปัญหา แกจึงไม่หวั่นไหวหากจะต้องพบเจอสิ่งใด ไม่ว่าภูตผีคนหรือสัตว์ร้าย แกพร้อมที่จะเผชิญหน้าด้วยขวัญและสติปัญญา ขามาลุงแย้มมากับผู้ใหญ่เริ่ม นั่งซ้อนมาบนหลังม้าด้านหลัง แต่อาจจะไม่ได้ทันสังเกต หรือเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นก็ได้ จึงไม่ได้เห็นศพชายคนหนึ่งถูกแขวนคอห้อยต่องแต่งอยู่ที่กิ่งไทร ลุงแย้มหยุดยืนมอง แน่ใจว่าศพนั้นตายมาแล้วหลายชั่วโมง เพราะดวงตาศพถลนลิ้นแลบออกมาจุกปาก โดยหน้าที่ แกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศพ แกจึงถอยออกมา แล้วเดินบุกป่าต่อไป หมู่บ้านนี้อยู่ในเขตตำบลเดียวกันกับลุงแย้ม แต่คนละผู้ใหญ่บ้านปกครอง เป็นหน้าที่ของคนในหมู่บ้านนี้ที่จะต้องไปแจ้ง ไปพาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาชันสูตรพลิกศพ แต่กว่าจะมีคนมาพบมีคนไปแจ้งแกแน่ใจว่าศพคงจะเน่าเฟะเหม็นหึง ใจหนึ่งก็อยากจะชวนเพื่อนบ้านสักสองสามคนไปดู เพื่อคนตายเป็นคนในหมู่บ้าน อย่าให้ศพห้อยประจานอยู่อุจจาตา ลุงแย้มบุกป่ามาตามทางเดินหรือทางเกวียนอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงศาลาหลังใหญ่บ้านศาลาบางปู แวะหยุดที่ศาลาหยิบกระบวยที่แขวนอยู่กับเสาตักน้ำจากตุ่ม ใบเล็ก ที่มีผู้มาตักใส่ตุ่มเต็มไว้เสมอสำหรับให้ผู้เดินทางผ่านมาดื่ม แล้วนั่งลงพักเหนื่อย แกนึกอยากจะให้มีใครเดินทางผ่านมาสักคนหรือสองคน เพื่อจะบอกเล่าเรื่องที่แกไปพบเห็นมา แต่ยังไม่มีใครมา นั่งทอดหุยอยู่อีกประมาณชั่วโมง ประมาณชั่วตั้งหม้อข้าวเดือด คิดว่าไม่เจอใครจะกลับเข้าบ้าน ก็พอดีมองเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งกับลูกศิษย์ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มอายุครบบวชสองคนเดินตามหลังพระรูปนั้นมา หลวงพ่อแดงวัดปากพยิงนั่นเอง ที่มากับศิษย์ ซึ่งลุงแย้มรู้จักดี หลวงพ่อเดินหลบร้อนเข้ามาที่ศาลา ลุงแย้มเดินเข้าไปนั่งยองๆยกมือไหว้ อ้าวโยม โยมแย้มนั่นเอง ไปไหนมาเหรอแต่งตัวซะโก้เจียวหลวงพ่อทักทายยิ้มยิ้ม กระผมมาจากบ้านกำนันเทิม ไปแจ้งความ ลุงแย้มตอบไม่หมดความ อ้าวไปแจ้งความเรื่องอะไรล่ะ มีอะไรร้ายแรงอย่างนั้นเหรอ หลวงพ่อแดงถาม นิมนต์หลวงพ่อนั่งพักเหนื่อยดื่มน้ำดื่มท่าให้หายเหนื่อยก่อนเถอะครับ แล้วผมจะเล่าให้ฟัง ลุงแย้มตอบแล้วลุกหลีกทางให้หลวงพ่อเดินเข้าไปที่ศาลา หนุ่มลูกศิษย์หนึ่งในสองเดินไปที่บ่อ ชายหมาต้อ ที่มีไว้ประจำบ่อตักสาวน้ำจากบ่อขึ้นมา กรองด้วยที่กรองน้ำ ที่กรองน้ำพระใส่กา แล้วประเคนให้หลวงพ่อดื่ม หลวงพ่อดื่มน้ำและนั่งพักอยู่ครู่หนึ่งก็ถามว่า แจ้งความเรื่องอะไรล่ะโยมแย้มเล่าให้อาตมาฟังหน่อยสิ ลุงแย้มจึงเล่าว่า ไอ้เย็นมันหายออกจากบ้านไปสามวันแล้ว อ้าวหายไปไหนอ่ะหายไปได้อย่างไรล่ะโยม เมื่อห้าหกวันก่อนมันก็ยังเคยไปเที่ยวที่วัด เออแล้วรายละเอียดมันเป็นอย่างไรล่ะ ลุงแย้มจึงได้เล่าเรื่องตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ลูกชายไปดูมโนราที่หมู่บ้านตลาด แล้วได้ทองคำที่เดิมเป็น แล้วได้ทองคำที่เดิมเป็นหัวขมิ้น มาแง่งหนึ่งเท่านิ้วก้อย ตอนนี้แกก็เก็บรักษาไว้อย่างดีไม่กล้าแพร่งพรายให้ใครรู้นอกจากหลวงพ่อ แล้วเล่าว่าคณะมโนราที่ลูกชายแกตามไปดู พอกลับออกมามีข่าวว่าฆ่ากันตายเกือบหมด เพราะแย่งชิงหัวขมิ้นที่เป็นทองคำกัน ก่อนมามีคนไปชุมนุมที่บ้านแกจะเอาตัวลูกชายแกไปที่หมู่บ้านตลาด เขากะจะไปเอาทองคำกันแต่แกไม่ยอม เพราะกลัวลูกจะได้รับอันตราย ก็พอดีกำนันเทิมมาห้ามผู้คนไว้ทัน ก่อนที่ผู้คนเป็นร้อยๆจะพังบ้านแก แต่พอตกค่ำลูกชายแกก็หายไป ลุงแย้มมั่นใจว่ามีคนมาจับลูกชายไป หลวงพ่อแดงฟังจบก็นั่งหน้านิ่ว เพราะสงสารและเห็นใจลุงแย้ม ทั้งพลอยเป็นห่วงลูกชายของลุงแย้มจึงบอกว่า โยมอดใจไว้สักครู่นะ อาตมาจะคำนวณเรื่องผานาที ดูว่าลูกชายโยมอยู่ที่ไหนและเป็นอย่างไรบ้าง แล้วหลวงพ่อแดงก็นั่งตัวตรงหลับตาทำสมาธิ ความจริงหลวงพ่อแดงเก่งด้านการทำสมาธิ สามารถบอกและเห็นอะไรได้ล่วงหน้าและที่ผ่านมาแล้ว แต่หลวงพ่อไม่ยอมบอกญาติโยมทั้งหลายว่านั่งสมาธิเห็น เพราะจะกลายเป็นอวดอุตริมนุสธรรมผิดวินัยสงฆ์ แต่ถ้าบอกว่าเป็นวิชาหมอดูเป็นเพียงการพยากรณ์ก็ไม่ผิดอันใด เป็นเพียงการคาดคะเน แต่คนที่นับถือเห็นการพยากรณ์ของท่านย่อมรู้ว่าท่านมองเห็นด้วยญาณมากกว่าการพยากรณ์ ลุงแย้มและศิษย์ปล่อยให้หลวงพ่อนั่งนิ่งอยู่ราวสิบห้านาที หลวงพ่อก็ลืมตาบอกว่า ลูกชายของโยมไม่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ ตอนแรกนะถูกจับตัวไปจริง แต่ตอนนี้มีคนช่วยไว้ คนที่ช่วยเป็นเด็กวัยเดียวกัน มันอยู่สุขสบาย อาหารการกินสมบูรณ์ปลอดภัยมาก ไม่มีใครตามไปรบกวนได้อีก โยมไม่ต้องเป็นห่วง ให้มันอยู่ที่นั่นแหละปลอดภัยที่สุด พอเรื่องราวการตื่นหัวขมิ้นเป็นทองสงบแล้ว ค่อยให้มันออกมา หรือพูดไปอีกทีมันจะกลับมาเองเมื่อถึงเวลา ลุงแย้มรู้สึกสบายใจขึ้น เพราะหากหลวงพ่อแดงกล่าวสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กระผมดีใจที่สุดที่ได้มาพบหลวงพ่อเข้าโดยไม่ได้นึกฝัน ความจริงกระผมก็ตั้งใจไว้ว่า กลับจากบ้านกำนันกระผมจะไปหาหลวงพ่อ แต่กระผมโชคดีเจอหลวงพ่อเสียก่อน เออ หลวงพ่อครับ เมื่อตะกี้ที่ไซญี่ปุ่นกระผมเจอศพคนศพหนึ่ง ถูกผูกคอห้อยอยู่กับกิ่งไทรกระผมไม่รู้ว่าจะทำประการใด จึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบ้านเมือง เหรอ นี่มีการฆ่ากันอีกแล้วเหรอบ้า นี่ถ้ามันจะมีการฆ่ากันใหญ่แล้วโธ่มนุษย์หนอมนุษย์ ไม่รู้จะโลภหลงกันไปถึงไหน สงสัยอาตมาจะต้องไปตรวจศพนี้ ในระหว่างทางเสียแล้วสิ เฮ้อ หลวงพ่อแดงกล่าวจบก็ถอนใจใหญ่ ลุงแย้มนั่งคุยกับหลวงพ่อแดงอยู่อีกครู่ หลวงพ่อแดงก็เดินทางต่อ หลวงพ่อจะไปเยี่ยมลูกหลานที่ตำบลพรหมโลก ท่านจะต้องล่องเรือขึ้นไปจากคลองท่าแพ ต่อจากนั้นก็เดินเท้าเข้าป่าไปอีกหลายกิโลเมตร จึงจะถึงบ้านพรหมโลก เมื่อแยกจากหลวงพ่อแดงกลับมาถึงบ้าน ลุงแย้มได้เล่าเรื่องที่ไปมาและได้พบกับหลวงพ่อแดงในวันนั้นให้ป้านิ่มฟัง ป้านิ่มฟังแล้วก็สบายใจขึ้น ฉันดีใจโล่งใจที่รู้ว่ามันปลอดภัย แต่ทำยังไงยังไงฉันก็ยังเป็นห่วงมันอยู่ดี ป้านิ่มรำพึง เมื่อลุงแย้มนำเรื่องพบศพห้อยอยู่ที่ไซญี่ปุ่น ไปเล่าให้ชาวบ้านในละแวกบ้านฟัง บรรดาชาวบ้านในละแวกบ้านศาลาบางปู บ้านปากพะยิง ก็พากันรุ่มร้อนใจ ต่างอยากจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเป็นศพใคร เวลาตอนนั้นก็เพิ่งจะบ่ายสี่โมงเย็น ยังพอมีเวลาให้ไปดู ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวอย่างไม่สบายใจว่า โดนกำนันเถิมสั่งแขวนคอเสียอีกคนละมั้ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกโนราที่หนีรอดไปหนึ่งคนในวันนั้น ก็อาจจะเป็นได้ ข่าวว่ามีทองไปหลายแท่งคงถูกฆ่าชิงทองเสียอีกละมั้ง ก็น่าจะเป็น แต่ที่สำคัญเราไปดูให้แน่ชัดว่าใช่คนในหมู่บ้านเราหรือเปล่า จะดีกว่า ชาวบ้านประมาณยี่สิบคนเห็นด้วย คนหนึ่งจึงกล่าวว่าไปเลยลุงแย้มนำทาง ลุงแย้มจึงต้องเดินนำหน้าพาชาวบ้านกลับไปที่ไทรญี่ปุ่นอีกครั้ง จากบ้านศาลาบางปูไปถึงไทรญี่ปุ่นประมาณสามกิโลเมตร เวลาเดินไปพร้อมๆกันโดยจำนวนคนมากๆเหงื่อไม่ทันชื้นเสื้อก็มาถึง แต่ขณะที่มาถึงนั้น ชาวบ้านเห็นผู้ใหญ่เริ่มกำนันเทิม หลวงพ่อแดงกับศิษย์สองคน และชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นอีกนับสิบคน ได้ขึ้นไปเอาศพลงมาแล้ว ในจำนวนคนเหล่านั้นมีผู้ใหญ่บ้านท้องที่อยู่ด้วย จากการซักถามกันไปซักถามกันมา คนในหมู่บ้านท้องที่ไม่มีใครรู้จักคนตายเลยสักคน จึงต่างหันมาถามคนที่ไปจากบ้านศาลาบางปูและบ้านปากพะยิง มีคนหนึ่งตอบว่า ฉันแน่ใจว่าคนตายชื่อโนราแจ้ง คนที่ตอบคือชายหนุ่มหนึ่งในศิษย์ของหลวงพ่อแดง ที่ชอบดูมโนราและเคยดูมโนราคณะนี้มาก่อน และเขาพูดอีกว่า คนดูในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าที่ติดตัวคนตายหรือยัง ว่าพอจะมีอะไรเป็นหลักฐานอยู่ในกระเป๋าบ้าง แทนที่กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านจะเป็นคนถาม หนุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อแดงที่เป็นคนบ้านศาลาบางปูและไปอยู่วัดเพื่อจะบวชในพรรษาที่จะถึงเป็นคนถาม เพราะรู้ว่าพวกมโนรามีทองคำเราคนดูตั้งแต่แรกแล้วไม่มีอะไร ผู้ใหญ่เริ่มหันมาตอบลูกบ้านของตน เสียงห้วนๆและไม่มองหน้าใครนะที่ฆ่าโนราแจ้ง ในเมื่อโนราคนอื่นๆที่มาด้วยกันต่างฆ่ากันเองตายไปหมดแล้ว ชายหนุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อแดงยังคงเปิดประเด็นชวนสืบและสอบสวนจากการสังเกตของตนเอง เอ็งรู้ได้ไงว่าไอ้ร่วงว่าพวกโนราฆ่ากันเองตายหมดเอ็งไปเห็นมาอันเหรอ กำนันเธอหันมาตวาดใส่นายร่วงศิษย์หลวงพ่อแดง ขณะที่หลวงพ่อแดงตบบ่าลูกศิษย์แรงๆหนึ่งทีขยิบตาแล้วพูดว่า อย่าไปโต้เถียงกับกำนันเลยไอ้ร่วงเราไม่มีหน้าที่ แล้วหลวงพ่อแดงก็ไม่พูดอะไรอีกและทำท่าจะออกเดินทางต่อเพราะท่านไปถึงท่าแพแล้วยังต้องลงเรือแล้วให้ลูกศิษย์ทั้งสองต่อเรือ กว่าจะไปถึงพรหมโลกระยะทางอีกยาวไกล ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงไว้ ตรงตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามได้ ติดตามตอนต่อไปได้ใน Facebook ชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ